ขณะที่เรื่องความช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับทางคณะรัฐมนตรีก็มีมติอนุมัติจ่ายเงินช่วยเหลืออุทกภัยแบบเหมาจ่ายครัวเรือนละ 9,000 บาทครับ สำหรับผู้ประสบภัยที่ได้รับความช่วยเหลือตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาไปแล้วจะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมไม่ครบจำนวน 9,000 บาท ซึ่งมีการปรับหลักเกณฑ์ใหม่ที่ช่วยเหลือแบบเหมาจ่ายอัตราเดียวครัวเรือนละ 9,000 บาทกรณีที่อยู่อาศัยประจำอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมดินถล่มน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งไม่เกิน 7 วันและทรัพย์สินได้รับความเสียหายหรือที่อยู่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขังติดต่อกันเกิน 7 วันสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทั้งในส่วนของหลักเกณฑ์เงื่อนไขขั้นตอนและระยะเวลาของการดำเนินงานนะครับรวมไปถึงการกรอกข้อมูลยื่นคำร้องขอรับความช่วยเหลือเพื่อช่วยเหลือให้ประชาชนสามารถดำเนินการยื่นคำร้องได้อย่างถูกต้องและได้รับเงินช่วยเหลืออย่างรวดเร็วได้ที่กองช่วยเหลือผู้ประสบภัยปภ.ครับ
ขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยนะคะได้รับการอนุมัติจากกรมบัญชีกลางในการดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือค่าล้างโคลนและดินสำหรับผู้ที่ประสบอุทกภัยในอัตรา 10,000 บาทต่อหลัง ซึ่งบ้านเรือนที่จะได้รับเงินช่วยเหลือนั้นจะต้องเป็นส่วนที่ประชาชนมีภาระทำความสะอาดเองหรือมีการจ้างทำไม่ได้เป็นกรณีที่มีเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานใดเข้าไปให้การช่วยเหลือล้างโคลนให้ทั้งนี้รัฐบาลห่วงใยพี่น้องประชาชนเพื่อให้ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างรวดเร็วที่สุดพร้อมเตรียมวางระบบแก้ไขปัญหาน้ำทั้งประเทศค่ะ